สวัสดีจ้าทุกคน นุ่นเป็นผู้หนึ่งเด้อที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ เพราะว่าแดดบ้านเฮานี่มันแรง ถูกแดดถูกลมจักหน่อยนั่นนี่ ผิวหน้าที่บอบบางเนี่ยก็สิคล้ำลงทันทีเลยค่ะ นุ่นน่ะได้ไปตัดสินใจซื้อซีโร่เซรั่มพรีเมียมสูตรคุณหมอมา เพราะว่าเป็นเซรั่มที่สกัดจากเมลาซิโล เป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลโนเบลจากประเทศเกาหลี มีสรรพคุณช่วยยับยั้งการเกิดฝ้า แถมยังมีไฮยาลูรอนที่ช่วยกระชับใบหน้าเรา เฮ็ดให้หน้าเรานี่ค่ะ นุ่มฟู ที่สำคัญมีวิตามินซีคอมเพล็กซ์ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสอีกด้วยเด้อค่ะ
คุณสมบัติหลายแบบนี้ นุ่นเลยตัดสินใจซื้อมาใช้ค่ะ และสำหรับคุณแม่คนใดที่ให้นมบุตร หรือว่าตั้งครรภ์อยู่เนี่ย ใช้ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าบ่แต่งสี บ่แต่งกลิ่น บ่มีพาราเบน บ่มีแอลกอฮอล์จ้ะ แบบนี้มั่นใจได้เลยว่าใช้ได้แน่นอนจ้ะ เป็นแนวใดคะพ่อแม่พี่น้อง เห็นสรรพคุณหลายปานนี้ บอกเลยว่าราคาบ่แพงค่ะ แถมช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศจ้า คันสาวๆผู้ใดมีปัญหาคือกันแบบนุ่นนี่ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ซีโร่เซรั่มพรีเมียมสูตรคุณหมอ by UpMee จ้า